ละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านให้รับเข้าสู่ช่องจริงใจเกมเมอร์กับผมคุณพีเดียดครับ กับเกม Pokemon TCG Pocket นะ หายไปหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกัน ไม่ใช่อะไรคือผม คือพอซองใหม่มันมันผ่านสอง week นะ แล้วคนเริ่มไต่ rank กันจนขึ้น Master ไปแล้วเนี่ย มันก็เริ่มหมด passion นะครับ มันมันเหมือนแบบเราเล่นมาเพื่อให้ถึงจุดสูงสุด จริงๆก็ไม่สูงสุดหรอกจุดสูงสุดที่เราพอจะไปไหวแล้วกันก็คือ Master ซึ่ง patch นี้นะครับเขาปรับให้ ชนะอ่ะคือปกติอ่ะถ้าถึง Ultra Ball แล้ว เราชนะต่อเนื่องอ่ะมันจะไม่ได้bonus score อะไรใช่ไหมครับ มันจะไม่ได้แต้มเพิ่มพิเศษ แต่ว่าการที่มันได้stack win แล้วมันทำให้ได้แต้มเพิ่มเนี่ยสูงสุดแค่สิบสอง แต้มมั้งมันเยอะมากเลยนะ ผมเนี่ยขึ้น Master ได้เพราะสิ่งนี้เลยนะครับ ผม เอ่อ ใช้ deck เรียกว่าแบบว่าเป็น meta meta มาใหม่ meta มาแรงอ่ะที่บางคนยังปรับตัวไม่ได้อ่ะ แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งคนเขารู้ทางใช่ไหมครับ มันก็จะเริ่มใช้ไม่ได้ผลละอันเนี้ยผมใช้อยู่นะ เดี๋ยว ผมจะมาบอกนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมี deck ที่ผมใช้แต่งไลแต่งแต่งไลไต่ rank เออจะผวนทำไมไต่ rank ในอยู่ในอยู่ในเอ่ออันนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเว็บเลยนะ อ่าก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ Pokemon-Zone นะครับ Tournament Report week ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ผมไม่ได้อ่านมาหลาย week เลยเนาะ อืมค่อนข้างหมด passion นะ พูดตามตรง พอผมขึ้น Master แล้วผมแบบเล่นน้อยอะ่ะ เล่นแบบ casual ไม่ไปแตะ rank อีกเลยนะครับ มัน เรื่องไงมันดูtoxic แปลกๆ หรือว่าไม่แน่ใจคนอื่นคิดยังไงผมรู้สึกแบบเนี้ยนะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับ ก็พอ โอ้โห คือเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ deck ไหนก็มักจะเอารีเอ่อซีวิออนชื่ออะไรนะนิมเฟียนะครับไปใส่นะ เพราะว่ามันช่วยจั่วไง คือเกมนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย มือ brick ยังไงนะ ถ้าจั่วหมดกองเนี่ยยังไงก็มีไพ่เล่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การ์ดที่มาตัดมือนะ พวก red card หรือว่ามาสเนี่ย มันจำเป็นมากเลยนะสำหรับ meta ปัจจุบันนะครับ ยังไงก็ต้องติดมานะครับ ไม่งั้น ฝั่งตรงข้ามไม่จั่วเพลินจัดเลยนะ แล้วเราก็จะทำอะไรไม่ทันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเกมมันช้าลงนะ มันไม่เหมือนกับ patch ก่อนที่ ที่ rare candy แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเออ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ มัน มันจั่วจั่วได้เร็วขึ้นอ่ะ มันอาจจำนวน turn อาจจะเท่าเดิม แต่ว่าไพ่ที่มันใส่มาใน deck อ่ะมันได้มันได้เล่นนะครับ อย่างน้อยอ่ะแผนที่เราเตรียมมา มันได้เล่นอ่ะ เออ มันไม่ใช่แบบเฮ้ยยังไม่ทันยังไม่ทันตั้งตัวเลยแพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันสนุกขึ้นนะ การที่มีนิมเฟียมาช่วยจั่วนะครับ ทำให้ deck เนี่ยมัน เรียกว่าไงอ่ะ deck ที่ไม่เคยได้เล่นอ่ะก็กลับมาเล่นได้เพราะว่าจั่วได้เร็วขึ้นนะ อืม deck ที่ต้องใช้การ์ดใบอื่นมาช่วยการ์ดเทรนเนอร์หรือการ์ด item นะครับ มันก็ทำให้เล่นได้มากขึ้นนะครับ การมาของนิมเฟียเนี่ยน่าจะเป็น meta ไปยาวๆเลยล่ะ แทนที่แลมพาดอสนะ <laughs> อุ๊ย เอ่อมา recap กันไวๆนะเมื่อกี้สายเข้าเดี๋ยวต้องรีบถ่ายรีบไปคุยนะ โอเคก็ Fox อี เอ็กซ์ Weekly Cup ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เงินรางวัล ห้าสิบ เหรียญสหรัฐนะฮะ ก็เอ่อ เนี่ยนิมเฟียก็หนึ่งในสี่เลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นซีรีส์ยังอยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่า meta ใน rank กับ meta ทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ อืมใครได้แชมป์นะ อ่าโอ้ยังเป็น deck deck เดิมอยู่นะครับ deck ยุง ซึ่งเห็นไหมว่ายุงเนี่ยแทบไม่มีใครเล่นเลยนะ น้อยมากๆ ไม่ติดชาร์จเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่าได้แชมป์นะครับ ก็มันเป็น deck ที่ค่อนข้างเสถียรนะ แล้วก็ไอแต่ patch ก่อนมันไม่มา เพราะว่า มันแพ้ไฟไงลิซาดอนซิลเวอรี่อ่ะ เออ มันแพ้ไฟนะครับ แล้วเอ่อ meta ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยเล่น ลิซาดอนกันแล้วนะ damage ร้อยห้าสิบแต่มันบางบางทีมันเก็บไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย เลยเป็นที่ที่ยืนของยุงในทัวร์นาเมนต์นี้นะ ชนะไปนะครับ อ๋อ แต่เขาไม่ได้เอาไอ้นี่มานะ ไอ้ คาทาน่านะครับ ไม่ได้เอาคาทาน่ามา แต่ตัวนี้จำเป็นมากเลยนะ เพราะว่ามันสามารถผมมาโดนกับตัวเองแล้ว ไอ้นิมเฟียนะฮะ นิมเฟียที่เลือดร้อยสี่สิบเนี่ย ถ้าเกิดตั้งแต่ตั้งแต่เป็น อี วี โดนไอ้นี่นะฮะฟิโรโมซ่าเนี่ยตี ยี่สิบ ถึงแม้จะอยู่แถวหลังก็โดนนะนะยี่สิบ แล้วพอมันโบเป็นร้อยยี่สิบนะครับ จากร้อยสี่สิบมันเหลือร้อยยี่สิบใช่ไหมเลือดอะ มันก็เอาไซรัสเนี่ยใส่มาสองใบเลยเห็นไหม ดึงมาตีได้นะนี่ร้อยยี่สิบพอดี พอดีพอดีเลยนะ Big Beat นะฮะ ตีร้อยยี่สิบพอดีเลย คือผมโดนครั้งหนึ่งแล้วแบบ damage มันพอดีมากนะครับทำให้มันมีที่ยืนนะจริงๆผมว่า deck นี้ถือว่าเก่งเลยนะ รับมือกับพวกที่มีนิมเฟียได้ดีมากอ่ะเหมือนได้สองแต้มฟรีอ่ะ ที่เหลือก็เอาร้อยยี่สิบเนี่ยตีคืนไป เดี๋ยวก็ชนะนะ แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ เวลาแบบว่าจังหวะสำคัญสำคัญนะ ไม่มีถ้าเกิดเขามี ลูซามิเนะเนี่ยลูซามีนหรือว่าไซรัสนะ เขาจะชนะเนี่ยเขาจะมีตลอดเลยนะครับ อืม ก็ค่อนข้างปวดหัวนะ เจอ deck นี้ เลือดมันเยอะนะครับ โดยปกติแล้วในสองตัวนี้เลือดร้อยยี่สิบเนี่ย เลือดร้อยสี่สิบนี่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเนี้ย ผมว่าเลือดร้อยเดียวก็พอนะ คือนั่นแหละ ไอผมใช้ deck นี้อยู่พอดีนะเนี่ยพรีมาพรีมารีนา ไอ ดี สำรองนะครับ ไอ ดี ที่ช่วยเอามาช่วยเอามาช่วยเปิดซองนะ <laughs> ผมทำเทคนิคนี้นะ ถ้าใครยังไม่ใช้ก็ลองใช้ได้ ผมว่าโอเค ก็คือผมมีเครื่องหนึ่งนะครับ มือถือ iPad ก็ได้นะ เอา ไอ ดี สร้าง ไอ ดี สำรองมาแล้วก็มาเปิดการ์ดอะมาเปิดซองเก่าๆที่เรายังขาดอยู่นะครับแลมพาดอสไก่เหลืองอะไรผมก็ยังขาดอยู่นะ ก็เอา ไอ ดี เด็กนะฮะ ไอ ดี สำรองไปเปิดเปิด เออแต่พักหลังนี้ผมเริ่มจริงจังกับ ไอ ดี สำรองมากขึ้นแหละ ตอนนี้ก็ Ultra Ball สี่แล้วนะครับ เล่นแบบเพลินๆ เพลินยังไง ก็แอบเครียดอยู่ อ่ะทัวร์ถัดไปนะครับ ทัวร์แม็กแม็กมาห้าสิบเอ็ด นี่เขาตั้งราคาข่มกันหรือเปล่าห้าสิบกับห้าสิบเอ็ด แชมป์ก็เป็นของลิซาดอนกับกับเอ่อนิมเฟีย คือจริงๆนิมเฟียกะอะไรก็อร่อยครับเพราะช่วยจั่วไง แต่อันนี้มันก็เหมือนอันนี้มาช่วยจั่วอย่างเดียว มันจะมีอีก deck หนึ่งที่ deck อีกประเภทหนึ่งอะ deck พลังจิตนะครับนิมเฟียจะสามารถเอามาช่วยตีได้ด้วย ซึ่งผมใช้ deck นั้นนะ ขึ้น Master นะครับ ชนะแบบรัวมาก ชนะประมาณแปด win streak มั้ง แล้วขึ้นไปเลยนะครับ จากจากอ่า Ultra Ball สี่อ่ะ ครึ่งหลอดประมาณนั้นนะแล้วก็ชนะรัวจนขึ้น Master ไปเลย ผมว่าโชคดีด้วยนะครับ อืม มันเป็นช่วงที่คนยังไม่ไม่ตื่นรู้อ่ะ ผมใช้ deck อ่านิมเฟียคู่กับ อะไรนะ โทโทเกคิสนะครับโทเกคิสที่ตี turn แรกหกสิบแล้วก็ turn ถัดไปตีร้อยยี่สิบอ่ะ แล้วก็มีอ่าชิโรนะมาช่วยบวก damage อีกห้าสิบมันก็แรงพอไงร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ย ใช่ปะล่ะอืม นั่นแหละ แต่ตอนนี้เล่นไม่ได้นะ ตอนนี้เล่นแล้วแพ้รัวๆเลยนะครับ ผมเอา deck เดิมนะครับ ไปเล่นใน casual อ่ะ ใน random อ่ะ ก็แพ้รัวเลยนะครับ คือเหมือนเล่นไม่ได้แล้ว คนจับทางได้แล้วนะครับ แต่ว่าทัวร์นี้นะ ก็เป็นลิซาดอนเจ้าเก่าเจ้าเดิม จริงๆมันเก่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดโวได้เร็วอ่ะ อืม แต่ว่ามันจะแพ้ คือผมอ่ะไอดีสำรองผมเล่นพรีมาพรีมารีนาใช่ไหมแต่ลิซาดอนอ่ะไม่ค่อยแพ้นะ เพราะว่า damage มันแค่ร้อยห้าสิบไงเลือดมันร้อยแปดสิบนะครับ แล้วต่อให้บวก rest ไปก็เป็นร้อยเจ็ดสิบมันก็ไม่พออยู่ดี แล้วเรา two hit เขาได้เลยนะครับ อืม ถ้าเราโวเร็วนี่ยิ่งสบายเลย แล้วเรามีคิวด้วยนะ อ๋อ ก็ไม่มีอะไร อ๋อ นี่เขาติด อันนี้มาด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยในกรณีที่ผมจะชนะคือเขามีลิซาดอนแค่สองใบนั่นแหละ ผมชนะแน่นอน แต่ถ้าเกิดเขามี อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรแฟริออน ชื่อไทยอะไรบูสเตอร์เหรอ เออ ถ้ามีบูสเตอร์นะ เขาอาจจะชนะได้นะครับ เพราะว่า damage มันมากพอนะ สมมติเขาเอา อ่าลิซาดอนตีทีหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมนี่เหลือสามสิบใช่ไหมครับ แล้วก็โดน เค โอ ไปใช่ไหม ไอเนี้ยเหลือเลือดสามสิบ ต่อให้มีอ่าลิลี่มาคิวนะครับ เป็นเท่าไหร่ อ่าลิลี่มาคิวอีกหกสิบนะครับ ก็เป็นเก้าสิบใช่ไหมครับ แล้วผมมาตีคิวอีกยี่สิบมันจะเป็นร้อยสิบพอดีนะ เออเนี่ยมันจะตีมันจะไม่พอมันจะพอดีอ่ะ มันจะ damage มันจะพอดีเลยนะ ปิดพรีมารีนาที่โบลิลี่ได้พอดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมมีพรีมารีนาตัวปกติครับ ที่มันมี ability heal สามสิบอะผมจะรอด แต่นั่นแหละผมก็ต้องโวสองตัวไง ผมต้องโวพรีมารีนาสองตัวนะ อี เอ็กซ์ ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ ผมถึงจะรอดสถานการณ์นี้ได้ ซึ่ง บางทีเขาเร็วมากจนผมโวตัวที่สองไม่ทัน ผมก็แพ้ไป แต่ส่วนมากผมจะชนะครับ ไอ deck นี้ก็น่ารำคาญ ผมเจอบ่อยมากใน casual นะครับ ซึ่ง คือแบบผมไม่เข้าใจว่า casual คุณจะมาเล่นไก่เหลืองทำไม น่าเบื่อ ผมไม่ชอบเลยนะ แต่พักหลังนี้ผมไม่ค่อยเจอแล้วนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมเจอ ถ้าผมเล่น deck พิมารีนาผมเจอไก่เหลืองผมก็ผมก็เหนื่อยนะ เออ ต่อให้ผมมีพิมารีนาตัวธรรมดานะ ที่ตีสองจี้ตีหกสิบมันก็ไม่พออ่ะ มันต้อง มันต้องยืนหลาย turn อ่ะ เออ ก็เหนื่อยนะครับ ผมก็แพ้ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าเจอไก่เหลืองใน rank แต่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอนะ ไม่รู้ทำไม ช่วงนี้ที่ว่าคือวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะ เออ ผมเพิ่งดู Pokemon Present ไปเมื่อกี้นี่นะ ผมดูจบแล้วผมมาอ่านเลย เออโอ้ผมรอลุ้นตั้งนานว่า TCG Pocket จะมีไหม ไม่มีนะ มันหวิวมากเลยอ่ะ เอาเกมที่เราเล่น ไม่มีนะครับ อืม ซึมๆนิดนึง แต่ผมก็ช่องเราก็ วี จี ซี ด้วยใช่ไหม ก็ถือว่าได้เห็น progress ของ Pokemon Champion ก็ถือว่าน่าสนใจประมาณนึง น่าสนใจเลยแหละ แต่ว่าอย่างน้อยก็มีเวลาให้ผมได้เตรียมตัวอีกประมาณปีหนึ่งนะ ปีครึ่ง ก็ปีกว่าๆแล้วไม่ถึงปีครึ่งนะ ปีกว่าๆก็ ก็นั่นแหละนะ แต่ผมว่าคือผมรู้สึกได้เลยว่าผมจะต้องเป็น Pokemon Trainer ที่ไม่ดีแน่ๆเลย แต่ผมรู้สึกว่าการดูเกมนั้นอะทำให้ผมแบบเหมือนแบบในตอนเด็กๆอะเราก็เล่นเกมโปเกมอนใช่ไหมเราก็ฝันว่าเราอาจจะอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์สักวันหนึ่ง ผมอะรอลุ้นนะว่าเพื่อนผมอะสังคมรอบตัวผมจะเล่นกันไหม คือผมเล่นคนเดียวผมก็เบื่อไง แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนมันก็ มันก็มีอะไรได้คุยกันนะครับ อืม ก็น่าจะสร้าง commu ได้นะใช่ไหม ผมว่าเราจะสร้างทัวร์นาเมนต์มาแข่งกันก็ได้นะครับ ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย อืม แต่ผมว่าผมว่าเป็นคนขี้เกียจไง ผมว่าผมน่าจะขี้เกียจทำทีมนะ พูดตรงๆ น่าจะหายืมเอามาเล่นนะ อ่ะ อีก อีก เอ่อ อีกทัวร์หนึ่งนะครับ เออร์ซี่เดย์เนี่ย โอ้โห แชมป์นี่คือแบบมากหน้าหลายตามาก อันนี้ก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ จินาติน่า ดาร์กไร ก็ยังมีที่ยืนใน meta นะ คือมันค่อนข้างเสถียร แต่ damage ผมว่ามันน้อยไปหน่อย ถ้าผมมีพิมาริน่าเนี่ย ถ้าเกิดเขาสลับตัวไม่ทันนะ สลับตัวมารับ damage ไม่ทันเนี่ย ผมจะรอดนะ อืม แล้วผมมี heal หกสิบ ลิลลี่ สอง สองตัวใช่ไหม สองใบ แล้วก็มีพิมาริน่าตัวธรรมดามาช่วย heal อืม เออ ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ผม ประสบการณ์ที่ผมเล่าเนี่ย จะมาจาก ไอ ดี เด็กซะเยอะนะ ไอ ดี สำรองนะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักผมไม่ได้เล่นเลยนะ เบื่อ ไม่ใช่เบื่อ เรียกว่าหมด passion ขึ้น master แล้วหยุดเลยนะ ไม่ได้เล่นอีกเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ deck คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าใส่มาหนึ่งใส่ red card หนึ่ง ผมว่าทุก deck ก็ต้องมีสองใบนี้นะ มันค่อนข้างจำเป็นนะ ในการตัดการ์ดนะ โดยเฉพาะท้ายเกมที่ใช้มาเหลือใบเดียวนี่ก็คือซึมเหมือนกันนะครับ พวกจั่วเยอะๆนี่แก้ได้ดีมากนะ อันนี้ยังอยู่นะ ไอโซกาเลโอนะครับ แต่ว่ามีมาเกียนามาเพิ่มหนึ่งใบนะ ก็เอามาจัดการกับพวกไก่เหลือง แล้วก็โปเกมอน basic ใช่ไหมอ๋อโปเกมอนที่มี ability นะครับ อ๋อคือไก่เหลืองได้เลยฮะ ไก่เหลืองนี่คือตี สี่สิบ บวก สี่สิบ เพราะว่ามี ability นะ ก็เป็น แปดสิบ พอดี แต่ผมว่าพอมีมาเกียนามาแค่ใบเดียวเนี่ยแอบเสี่ยงนิดนึงนะครับ อืม เพราะว่าถ้าโดน เค โอ ไปหรือว่ามาเป็นใบแรกเงี้ยมันจะเหนื่อยนะ แต่อาจจะไม่ไม่เป็นไรมาก คืออย่างน้อยอะถ้ามาใบแรกอะโซกาเลโอต้องพร้อมภายในสัก สองสาม turn อาจจะรอดอยู่นะ ถ้าไม่รอดก็ก็ก็แพ้ไป ผมไม่ค่อยแพ้นะ deck นี้ไม่ค่อยแพ้ บางคนก็มือ brick เยอะนะครับ ต่อให้มีชนช่วยจั่วก็ตามนะครับนั่นแหละ อ่าหมดแล้ว As previously seen เอ่ออย่างที่เห็นกันก่อนหน้านี้นะนิมเฟียก็ยัง dominate อยู่ก็ยังคงแบบว่าครองตลาดอยู่นะครับ dominate ครองตลาดใช้คำนี้ได้ไหมเอ่อแล้วก็มีพวกเอ่อเกโคงะเคซีน่าก็ยังอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเสถียร เอ่อโดยมีใช้ Rare Candy นะครับ กลยุทธ์ใช้ Rare Candy เนี่ยโวเกโคงาและหรือโปเกมอนร่างสามก็ทำให้ deck อย่าง Lizardon อี เอ็กซ์ แล้วก็ Solgaleo อี เอ็กซ์ เนี่ยยังสามารถมีที่ยืนแล้วก็ตีได้อย่างหนักหน่วงในช่วงต้นเกมนะครับ ในขณะที่ Nymphia อี เอ็กซ์ เกโคงาแล้วก็เจดีน่า ก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ก็ มีผู้เข้าชิงนะก็ยังมี have being seriously challenged by other build ก็คือแบบว่ามี deck อื่นที่น่าสนใจมาแข่งกันได้อย่างเช่นเจติน่าดักไลนะดักทีน่านะ ตั้งชื่อให้ใหม่เลย Ultra Beast นะครับ แล้วก็ Lightning Base List อ๋อวิพอมพอมโอโคริโอไอไก่เหลืองนะครับ ก็ยังเป็น ผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งนะ As the format wind down ในในขณะที่ช่วงที่ format ก็เรียกว่าไง meta เหรอ meta เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งๆแหละครับ The value of draw power in เขาเรียกว่าคุณค่าของการจั่วเนี่ยครับ การจั่วการ์ดเนี่ย มัน ชัดเจนมากในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับที่ยิ่งจั่วได้เยอะก็ยิ่งเร็ว คือ TCG ปกติมันมี สี่สิบ ใบใช่ไหม แต่ TCG Pocket มันมี ยี่สิบ ใบนะครับ คือมันจั่วได้หมดอะของในมือเราพร้อมเล่น ยังไงมันก็ได้เปรียบนะ But it also become clear that uh, older archetypes still have solid tools to compete. Small tech adjustment like adding hand and disruption are powerful to stay even อ่าก็คืออย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะ ก็คือเออคือการพลังพลังในการจั่วเนี่ยมันเยอะมากใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เราแบบว่าได้เปรียบใช่ไหมแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ small tech adjustment ก็คือมีการปรับ นิดหน่อยนะก็คือการเติมพวก hand disruption card ก็คือ red card กลับมาเนี่ยเข้ามาก็เป็นอะไรที่ทำให้สามารถยืนอยู่ใน meta ปัจจุบันได้นะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับ Tournament Report week ที่ สิบเจ็ด นะ ก็ใครที่ดู Pokemon Present แล้วก็รอ TCG Pocket อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็รออยู่เหมือนกัน แต่มันไม่มีไง ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็คงได้เห็น promo วิดีโอ อ่า พี วี นะ โปรโมทวิดีโอ ตัวใหม่พร้อมกับ deck ใหม่ที่มาพร้อมกับ season rank ที่เราต้องไต่กันอีกแล้ว โอ้ย ไม่อยากเล่นเลยนะฮะอ่ะอ่ะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้มี เอ่อ พรุ่งนี้มี อะไรอะไรนะ พรุ่งนี้มี เอ่อ วี จี ซี นะครับ ที่ญี่ปุ่นรอบชิงนะครับ คู่ที่ สอง ก็ติดตามกันได้นะ วันนี้คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ